เรากำลังจะมาหา
เบส เบส
กดยัง
บอสมานี่เราเห็น เห็นปะ เห็นไหมล่ะ ให้ดูพี่หาหน่อยเอ้ยเดี๋ยวให้เต้มาก่อน
นี่ไงมาแล้ว
ไหนดูเอ้ยนี่เต้มาแล้วเต้
จะมีรถตู้มาคันหนึ่งนะครับ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อะไร
เพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน
ใส่ฟิลเตอร์
ตอนนี้ไม่ใช้ใช่ไหม
บ้าปกติเขาห้ามใช้ฟิลเตอร์กัน
อุ้ย สวัสดีครับพี่ถา
พี่ดาวสวัสดีครับพี่อ๊อฟสวัสดีครับ
พี่ถาครับผมไปอ่านเจอข่าวลือที่บอกว่าพี่ถาเป็นซาแซงมาครับพี่ถา ผมไป
จริงครับ
ผมไปเจอข่าวลือที่เขาบอกว่าพี่ถาเป็นซาแซง
พี่ถามอะไรนะ พูดว่าอะไรนะครับ
ตามไป
ที่หาเป็นซาแซง
อ๋อ เออพี่ส่งให้แล้วเหมือนกัน คุณเนาะ
กินไก่ไหมเพื่อน
อีเต้มึงเป็นคนแบบนี้ไม่ผ่านนะ
อร่อย สิงชอบ
อร่อยไหมเต้อร่อยปะอร่อยปะ
อะไรนะ
แล้วพี่ซันเจ้าของร้านมาปะ
ไหนอ่ะ ใส่แว่นเหรอ
พี่ซันเจ้าของร้านมาปะพี่ใส่แว่นผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิง
เขาจะใส่แว่นผู้ชาย
โอเคเดี๋ยวไปหาให้นะจะเลี้ยง
หน้าตีเขาเป็นเจ้าของ
ดูต้มโครงปลาดุกอร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวเต้กินไก่ให้ดูจะเลี้ยงเต้กินไก่ให้ดู
เดี๋ยวไปหาอะไรนะ
กูบัวมาก
บอสเร็วบอสเร็ว
เอฟ กินไก่ให้ดูอยู่
วิธีกินไก่ดูวิธีกินไก่
เท่มากเท่สุด
เลี้ยงเราทำงานเสร็จยัง ไปไหนต่อ
ๆทำงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
อะไรนะอะไรนะ
พี่แอ๊ดพี่แอ๊ด
ไม่เห็นได้ไม่เห็นพี่แอดอ่ะ
กลับกล้องไม่ทันอ่ะ
โอเค
ไม่ดีมามีวันนี้
เดี๋ยวกินละ
ว่ากลับกล้องไง พี่แอดนี่คือพี่แอดครับทุกคนสภาพไม่ไหวแล้วพี่แอดไม่ไหว